บทที่ 126 Gong Tianlong เป็นหลานชายของหญิงชรา Gong และหลานชายถูกจับฉากนั้นต้องสนุกเป็นพิเศษหมายความว่าไงเจ้าขยะหญิงชรากงขมวดคิ้วและดุ เธอไม่เคยมองในแง่ดีเกี่ยวกับเจียงเฟิงตั้งแต่วันแรกที่เจียงเฟิงเข้ามาที่ประตูเธอปฏิบัติต่อเจียงเฟิงเหมือนขยะ เจียงเฟิงรู้เรื่องนี้โดยธรรมชาติเช่นกันถ้าไม่ใช่เพราะกองอี้อิงเก้เขาจะไม่สุภาพกับกองหญิงชราเจียงเฟิงเย้ยหยันและพูดว่าฉันหมายถึงอะไรง่ายๆมีคนอื่นอยู่เบื้องหลัง คนอื่นคุณมีหลักฐานหรือไม่หญิงชรากองพูดอย่างเย็นชาจดจำในวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยม ป้อนหมายเลขของ Gong Tianlong แล้วเขาเย้ยหยันคุณย่าฉันคิดว่าขยะนี้แค่ถ่วงเวลาฉันจะโทรหาตำรวจทันทีใช่รีบโทรแจ้งตำรวจและจับกุมพวกเขาทั้งหมด กองอี้อิงเก้มองไปที่เจียงเฟิงด้วยความไม่เชื่อเจียงเฟิงคุณพบหลักฐานจริงๆหรือไม่ แน่นอนเจียงเฟิงยิ้มกว้างเผยให้เห็นฟันขาวของเขา เมื่อเห็นรูปลักษณ์ที่มั่นใจของเจียงเฟิงความรู้สึกสังหรณ์ใจของ Gong Tianlong ก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆเจียงเฟิงเจ้าขยะตัวนี้จะหาหลักฐานได้หรือไม่ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เฉาซงหัวหน้าตลาดมืดเป็นผู้รอบรู้ในเมืองจงหยวนและรู้จักบุคคลสำคัญมากมายเจียงเฟิงซึ่งเป็นเพียงขยะจะได้รับหลักฐานจากเฉาซงได้อย่างไร ใบหน้าของหญิงชรากองเริ่มเศร้าหมองมากขึ้นเจ้าขยะได้หลักฐานแล้วหลักฐานอยู่ที่ไหน หลักฐานอยู่ในมือข้าเจียงเฟิงโบกมือของเขา เมื่อพิจารณาอย่างใกล้ชิดพวกเขาเห็นว่าเจียงเฟิงถือสัญญามากมายอยู่ในมือซึ่งพวกเขาไม่ได้สังเกตเห็นในตอนนี้หญิงชรากงพูดด้วยความประหลาดใจนี่คืออะไร แน่นอนนี่คือหลักฐานที่คุณต้องการคุณยายเจียงเฟิงพูดเรียบเรียบกองอี้งเก้พูดด้วยความตกใจเจียงเฟิงนี่เป็นหลักฐานจริงเหรอใช่เจียงเฟิงพยักหน้า จริงเหรอกลุ่มผู้สืบทอดสายตรงของตระกูลกงมีสายตาสงสัย Gong Tianlong ผู้เริ่มต้นคนแรกแซงทำเป็นสงบดังนั้นเขาจึงไม่เชื่อว่าเจียงเฟิงได้รับหลักฐานเขายิ้มอย่างเหยียดหยามหยุดคุณ หลอกใครถ้านี่คือหลักฐานฉัน Gong Tianlong มุ่งมั่นฆ่าตัวตายทันที เบิกตากว้างดูว่านี่เป็นหลักฐานหรือไม่เจียงเฟิงขี้เกียจเกินกว่าจะเสียคำพูดและโยนสัญญาซื้อขายในตลาดมืดในมือทิ้งทันที กลุ่มทายาทสายตรงของตระกูลกงรีบหยิบสัญญาขึ้นมาและมอบให้หญิงชรากงขณะที่เธอเห็นสัญญาอย่างชัดเจน ตาแก่ของหญิงชรากงก็หดลงทันทีและร่างกายของเธอก็สั่นเทานี่ หญิงชรากงหน้าซีดด้วยความตกใจ เมื่อมองดูใกล้ๆข้าพเจ้าเห็นสัญญาที่เขียนเป็นขาวดำซึ่งบันทึกไว้อย่างชัดเจนและละเอียดว่าเครื่องประดับแต่ละชิ้นมีมูลค่าเท่าใดและขายได้ในราคาเท่าใด ลายเซ็นที่ส่วนท้ายของสัญญานั้นลงนามโดย Gong Tianlong เองและกองหญิงชราจำได้ทันทีมีแม้กระทั่งใบเรียกเก็บเงินสำหรับธุรกรรมในตลาดมืดของ Gong Tianlong ดูเป็นพี่เทียนหลงที่เฝ้าดูเราทุกคนเข้าใจผิดเจียงเฟิงและกองอี้อิงเก้ เมื่อก้าวไปข้างหน้าเพื่อดูกลุ่มผู้สืบเชื้อสายโดยตรงของตระกูลกองจ้องมองด้วยความตกใจ นี่คือสัญญาตลาดมืดสัญญาตลาดมืดนี้อยู่ในมือของเจียงเฟิงได้อย่างไร เป็นไปได้อย่างไรเป็นไปได้อย่างไรเมื่อเห็นข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับสัญญาอย่างชัดเจน Gong Tianlong อุทานราวกับว่าเขาได้รับความเสียหายร้ายแรงถึง100,000 คะแนน ใบหน้าที่แก่ชราของเขาสูญเสียความสงบในทันทีและดวงตาของเขาฉายแววสยองขวัญออกมาทันทีและไม่มีร่องรอยของความเย่อหยิ่งในตอนนี้ 7 พังทลายในขณะนี้ลูกตาของ Gong Tianlong เกือบจะโผล่ออกมาและหัวใจของเขาก็พังทลายลงอย่างไม่สิ้นสุด เห็นได้ชัดว่าเจียงเฟิงเป็นคนไร้ค่าเขาจะทำสัญญาซื้อขายเครื่องประดับในตลาดมืดเป็นการส่วนตัวได้อย่างไร ใบหน้าชราของหญิงชรากองน่าเกลียดมากในทันทีและผู้สืบสายตรงของตระกูลทางตกใจมากจนพูดแทบไม่ได้ เห็นได้ชัดว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าผู้ชักใยเบื้องหลังที่แท้จริงคือ Gong Tianlong หลานชายของย่าพระเจ้า Gong Tianlong กำลังทำจริงๆใบหน้าหยกของกองอี้อิงเก้นั้นยอดเยี่ยมมากเท่าที่จะทำได้ เมื่อวานเธอคิดว่า Gong Tianlong จะเป็นผู้บงการเบื้องหลังแต่เธอไม่คาดคิดว่า Gong Tianlong เป็นคนทำเจียงเฟิงมองไปที่ Gong Tianlong ที่มีใบหน้าซีโดเซียวและอดไม่ได้ที่จะฝังเขาและพูดว่า Gong Tianlong ใครเป็นคนชั่วร้ายใครเป็นคนวิกลจริต หลังจากที่เจียงเฟิงถูกฝังใบหน้าของ Gong Tianlong ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวและซีดและจิตใจของเขาเต็มไปด้วยความกลัว หลักฐานมีข้อสรุปและกลุ่มผู้สืบสายตรงของตระกูลกองมองไปที่ Gong Tianlong ด้วยความขุ่นเคืองโดยชอบธรรม บราเดอร์เทียนลองคุณน่าผิดหวังมากฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลัง ใช่คุณขโมยอัญมณีด้วยตัวเองและยังใส่ร้ายเจียงเฟิงกงอี้อิงเก้มโนธรรมของคุณไม่เสียหายหรือ ไม่ผิดแล้วครั้งนี้เจียงเฟิงกองอี้อิงเก้ได้รับความคับแค้นใจอย่างมากและทั้งหมดนี้เกิดจาก Gong Tianlong คนนี้ดังนั้นเรียกตำรวจและจับกุม Gong Tianlong กันเถอะ ความชอบธรรมช่วยได้แต่การกระทำผิดกฎหมายช่วยไม่ได้ในเวลานี้สถานการณ์ของ Gong Tianlong หายไปและไม่มีใครสนับสนุนเขา เมื่อทุกคนในตระกูลกงตกเป็นเป้าหมายขาของ Gong Tianlong ก็อ่อนแรงและเกือบเป็นอัมพาตบนพื้นเขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าทุกคนในตระกูลกองกำลังยิ้มและจะล้มลงเมื่อลมพัด ใช่สำหรับทายาทสายตรงของตระกูลกงไม่สำคัญว่าใครจะเป็นหัวหน้าตระกูลกงในอนาคตสิ่งสำคัญคือพวกเขาจะได้รับประโยชน์มากขึ้นหรือไม่ หญิงชรากองตัวสั่นด้วยความโกรธเทียนลองคุณต้องการที่จะอธิบายกับคุณยายหรือไม่หลังจากพูดอย่างนั้นหญิงชรากองก็โยนสัญญาการขายในตลาดมืดทั้งหมดในมือของเธอให้กับ Gong Tianlong ด้วยใบหน้าที่เย็นชา ในขณะนี้จมูกของหญิงชรากองกำลังจะสูบบุหรี่เธอคิดว่าชายที่อยู่เบื้องหลังคือเจียงเฟิงกองอี้อิงเก้แต่ใครจะรู้ว่านั่นคือ Gong Tianlong หลานชายของเธอ คุณย่าฟังคำอธิบายของฉัน Gong Tianlong ตกใจกลัวเขารู้ว่าสมาชิกในวังมากมายได้เห็นในวันนี้ถ้าเขาไม่สามารถบอกเหตุผลได้ฉันเกรงว่าคุณย่าจะไม่ไว้ชีวิตเขา Gong Tianlong รีบพูดทันทีคุณย่านี่เป็นการใส่ร้ายของเจียงเฟิงต่อฉันอย่างแน่นอนฉันจะทำเรื่องดื้อรั้นแบบนี้ได้อย่างไร อัญญประกาศคู่มันถูกปลอมขึ้นในตลาดมืดลายมือของฉันเลียนแบบง่ายมากของปลอม ทั้งหมดนี้เป็นของปลอมคุณยายคุณต้องเชื่อว่าเทียนลองจะไม่ทำสิ่งนั้น เมื่อเหตุการณ์ดงฉวงเกิดขึ้น Gong Tianlong รู้สึกหวาดกลัวเขาต้องตรึงชามอืดทั้งหมดไว้บนหัวของเจียงเฟิงของปลอม คุณกล้าพูดอีกครั้งว่าสัญญาซื้อขายในตลาดมืดเหล่านี้เป็นของปลอม ในขณะนี้รถยนต์หรูคันหนึ่งขับขึ้นและชายวัยกลางคนก็ก้าวลงมาชายวัยกลางคนคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเฉาซงหัวหน้าตลาดมืดที่ราบลุ่มภาคกลาง เฉาหัวหน้าเฉา Gong Tianlong ดูตกใจเมื่อเห็นบุคคลที่มาอย่างชัดเจนและเขาก็เซและเกือบจะทรุดลงกับพื้นทำไมเฉาซงถึงอยู่ที่นี่ เป็นไปได้ไหมว่าเจียงเฟิงทำให้เฉาซงสำเร็จจริงๆถ้าอย่างนั้นวันนี้ฉันก็เสร็จจริงๆเมื่อเห็นเฉาซงที่ไม่ธรรมดาหญิงชรากงถามด้วยใบหน้าเย็นชาพนะท่านของคุณคือใคร อย่างไรก็ตาม Gong Tianlong เป็นหลานชายของเธอและกงหญิงเซี่ยเป็นหลักประกัน ถ้ากองอี้อิงเก้ทำเช่นนี้เธอจะส่งกองอี้อิงเก้ไปที่สำนักอย่างแน่นอนและฆ่าทุกคนเป็นตัวอย่าง อย่างไรก็ตามหลานชายของเธอเองที่ขโมยอัญมณีไปและไม่ว่าหญิงชรากองจะใจร้ายเพียงใดเธอก็จะไม่ผลักหลานชายของเธอลงไปในเหวลึกจดจำในวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยม พานะท่านนี่เป็นเรื่องภายในของตระกูลกองของเราโปรดอย่าเข้าไปยุ่ง ออกจากที่นี่โดยเร็วไม่เช่นนั้นอย่าหาว่าฉันหยาบคายกับคุณ นอกจากนี้ไม่ควรเผยแพร่ความอัปลักษณ์ของครอบครัวและพวกเขาไม่ต้องการให้เรื่องนี้แพร่กระจายไปสู่ชื่อเสียงของตระกูลกง